แล้วอยู่เชียงใหม่ตอนนั้นอยู่กี่ปีครับ
ตอนนั้นอยู่ปีเดียวค่ะแต่เรียนก็เรียนปีเดียวตอนเป็นนักศึกษาเป็นช่วงในชีวิตที่มีความสุขมากๆนะคะไม่มีความรับผิดชอบนะคะแบบเที่ยวได
อืม เที่ยว้ได้
กลับเมื่อไหร่ก็ได้สนุกดี
อืม ทำไมถึงคิดว่า เฮ้ย ถึงเวลาแล้ว ฉันจะต้องกลับประเทศของฉันแล้ว
ใช่เพราะว่าเอ่มตอนนั้นมีเพื่อนผู้หญิงฝรั่งผู้หญิงหลายคนเอ่มทุกคนแบบ
ครับ
กลับบ้านกลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน
อ๋อ กลับหมดแล้ว เพื่อนไม่เหลือแล้ว
ใช่เหมือนแบบเป็นเทรนด์ like everyone ในสุดท้ายกลับประเทศของเขาก็เลยเรารู้ว่าชีวิตของของเราจะเป็นยังไงจริงๆแล้วเรามีชีวิตที่ดีมากที่นี่แต่เราตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตทั้งหมดที่นี่ได้สวัสดีค่ะ
สุดท้ายกลับ ครับผม สวัสดีครับแหมวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เพื่อนนะครับผมที่คุยกันในออนไลน์ไม่เคยเจอตัวจริงเลยนะครับ เห็นคอนเทนต์ใน TikTok แล้วแบบเอออยากคุยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวไทยแล้วเดี๋ยวไปคุยกับเขากันหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะชื่อเล่นลูกเกดชื่อจริง Grace Robinson ค่ะเป็นคนอังกฤษค่ะ
ว้าว ลูกเกดใครตั้งชื่อให้ครับ
อาจารย์ที่มอชอเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อ แต่จริงๆชื่อ Grace
ใช่เขาบอกว่ามันฟังคล้ายๆกันเนาะ
อ่า เหมือน grape เหมือนแบบลูก
อืม Grace กะกะใช่
ใช่ปะ Yeah yeah
องุ่นแห้ง
องุ่นแห้ง อ๋อ
<laughs>
หุ้ยทำไมพูดไทยเก่งจังอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะ เพราะว่าเคยเรียนค่ะเราเรียนเอิ่มไทยศึกษาเราเรียนภาษาไทยกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาที่อังกฤษค่ะ
โอ้ ครับ อ่า
แล้วก็หนึ่งปีปีที่สองที่มอชคณะมนุษย์ค่ะ
อ่า ต้องมาเรียนที่ไทย
ใช่ค่ะใช่
ว้าว แล้วตอนนั้นเรียนอยู่ที่อังกฤษแล้วพอมาที่ไทยเนี่ย มาไทยครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างแบบได้มาใช้ภาษาของจริงแล้ว
ตอนนั้นไม่ได้เป็นครั้งแรกมาเคยเคยมามาเที่ยวแบบแบบ backpack แล้วก็ลองรักเมืองไทยรู้สึกว่าอยากเรียนอยากอยู่ที่นี่อยากเรียนภาษา
อ้าว เคยมาเที่ยวครับผมอืม อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าจะเรียนเป็นครูสอนแบบอนุบาลแต่เปลี่ยนใจแล้วเรียนไทยศึกษามาครั้งแรกตอนอายุสิบแปดไม่เคยออกจากยุโรปเลยไม่เคยเคยมีตังทวีปตังเอ่อ
ครับ อืม
like continent เหมือนเอเชียใช่ก็เลยทุกอย่างแบบใหม่เนาะ
อ่า ไม่เคยไป อืม
ใช่
แล้วมามาตอนแรกรู้สึกว่าชอบประเทศไทยแล้ว แล้วแบบคิดว่าที่ประเทศไทยเนี่ยมีอะไรที่ที่อังกฤษบ้านคุณไม่มีบ้างครับ
โอ้หลายๆอย่างนะ
อืม
เรื่องอาหารที่นี่มีความหลากหลายเนาะซื้อได้ง่ายไม่แพงอร่อยมากอังกฤษแบบตอนนี้โอโอเคแล้วแต่สู้เมืองไทยไม่ได้เลยที่นี่มีทุกอย่างมีมีภูเขามีทะเลเนาะ
ครับ อืม อืม
มีที่เลือกเยอะแล้วก็ชอบกรุงเทพมีมีห้างแบบทันสมัยกว่าเอ่ออังกฤษและยุโรปมากเพราะว่าเมืองของเขามันมันเจริญตอนหลายมันหลายปีที่แล้วมันเก่ามากใช่ไหมแต่ที่นี่แบบ
จริงเหรอ อ่า
modern มาก
สร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะอืม
แสดงว่าเป็นคนแบบเป็น city person ใช่ไหม
ใช่
If you compare
ใช่ชอบอยู่ในเมืองหลวงเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทำงานแต่จริงๆแล้วก็ชอบอยู่บันดอยแบบเงียบๆแบบโฮมสเตย์
อืม ก็ชอบแบบนั้นด้วยตอนนี้ก็คือคุณกลับไปอยู่ที่อังกฤษมาหลายปีมากแล้วใช่ไหมครับ
yeah สิบปีค่ะเคยอยู่เมืองไทยสิบปีเหมือนกันอืม
อู้ ก็คือสิบปีสิบปี
ก่อนก่อนนั้นใช่ใช่
อ อืม
ใช่ทำงานที่นี่เรียนจบปริญญาตรีแล้วก็เอิ่มได้ทุนจากสถานทูตไทยในลอนดอนเพื่อที่จะเรียนปริญญาโท
ว้าว
ใช่ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเอิ่มการท่องเที่ยวภายในประเทศไทย
อู้น่าสนใจมาก
ใช่ ที่อัมพวาไปสัมภาษณ์คนที่อัมพวา
ครับผม
ใช่
พอเรียนจบอันเนี้ยได้มาสัมภาษณ์คนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาอยู่ไทยไหมครับ
ใช่ไปทำงานที่เชียงใหม่เป็นรองบรรณาธิการที่นิตยสารภาษาอังกฤษในเชียงใหม่สนุกมากเขาให้ไปเอิ่มทานข้าวที่ร้านอาหารและเขียนรีวิวหรือไปพักโรงแรมหรือไปสัมภาษณ์คนเชียงใหม่หลายเรื่องสนุกดีค่ะ
อู้ ว้าว เฮ้ยดีจัง เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงว่าแบบ
ใช่ตอนตอนนั้นไม่มีอินฟลูเอนเซอร์แต่ใช่ทำคอนเทนต์เป็นการเขียน
แต่ก่อน อ่า วิธีคล้ายๆกันใช่ไหม การเขียน
ใช่ใช่
อืมไปรีวิวที่ต่าง
ใช่แล้วก็เขียน story เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่
ๆครับ อ๋อ แล้วอยู่เชียงใหม่ตอนนั้นอยู่กี่ปีครับ
ตอนนั้นอยู่ปีเดียวค่ะแต่เรียนก็เรียนปีเดียวตอนเป็นนักศึกษาเป็นช่วงในชีวิตที่มีความสุขมากๆนะคะไม่มีความรับผิดชอบนะคะแบบเที่ยวได
อืม เที่ยว้ได้
กลับเมื่อไหร่ก็ได้สนุกดี
อืม ก็หลังจากนั้นก็มาอยู่กรุงเทพบ้างถูกไหมครับ
ใช่ย้ายมามามาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้งานที่บริษัทอเมริกันเกี่ยวกับทัวร์ในเอเชีย
อืม ว้าว
ใช่แต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นเปลี่ยนไปทำงานใหม่มีคนมาชวนมาทำงานใช่เป็นเอ่มทำงานในฝ่ายต่างชาติของเอ่มสำหรับเอ่มนักมวยสากล Olympic boxing ของไทยใช่
ครับ อู้ no way ว้าวหู
ทีมไทยที่ไปต่อยต่างประเทศ
ครับ
เราช่วยในเรื่องการทำวีซ่าอะไรเนี่ยค่ะช่วยพานักมวยไปต่างประเทศเคยไปหลายที่เหมือนกันนะไปคาซัคสถานไปเกาหลีประมาณสามครั้งไปบัลแกเรียไปไต้หวัน
อ๋อว้าว อืมอืม โห ชีวิตดูน่าสนุกอะ
ไปตุรกีรู้สึกว่าเป็นรู้สึกขอบคุณมากที่ได้ที่มีโอกาสแบบนี้และเป็นเพราะเราพูดไทยได้ใช่ไหมเรา
ชีวิตน่าสนุกมากเลย ครับ อ่า
ฝ่ายต่างชาติแบบ liaison
ได้ opportunity เข้ามาหมดเลย เพราะว่าพูดไทยได้
ใช่ค่ะ
ว้าว แต่ว่าโบ๊ทเคยเห็นว่าสมัยช่วงก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ หลายปีมาแล้วเห็นแบบก็มีออกรายการทำรายการกับอาจารย์อดัมด้วยกับโรซี่หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็คือคุณเคยอยู่ใน
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีวีโชว์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เอ่มตอนแรกทำเอ่มฝรั่งปกปก
อ่าใช่
เดินทางไปอยู่เอ่มโฮมสเตย์แบบไทยใช่แล้วก็ใช้ชีวิตแบบของเขา
หลายๆคนน่าจะเคยเห็นอืม
like เผากุ้งแต่
ว่า
<laughs> ผิวหนังใหม่นิดหน่อยนะ
<laughs> ไปเผายังไง
เราไม่รู้มันรองขนาดไหนแล้วก็ทำอย่างนี้แล้วอู้เจ็บ
อ๋อ เรียบร้อย
แต่ก็สนุกดีไปเอ่มเอ่มขนมไฟทองโก
ครับ อ่า ฝอยทองเหรอฝอยทอง
ฝอยทอง ใช่ไปไปทำงนไปดูโรงหนังทำ
โอ้ ผมมีโอกาสได้
ใช
เห็นหลาย่อย่างผมยังไม่มีโอกาสทำแบบนั้นเลยนะถึงว่าผมเป็นคนไทยอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้ ชอบนะแล้วเอมเพิ่งที่เออปีที่แล้วไปเอมโปรตุเกสแล้วก็เห็นว่าเขามีขนมแบบนี้เหมือนกันเลย
ครับ อ๋อโปรตุเกส เอ้าฝอยทองใช่เพราะว่า
I think ที่นี่ได้ผลกระทบจาก influence
เออจริงเพราะว่าผมเคยได้ยินเรื่องนี้ก็คือผมชอบดูฟุตบอลใช่ไหมพวก World Cup พวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีฉายาเข้าใจคำว่าฉายาไหม
ใช่ไหม อืม ใช่อะ
อย่างเช่นทีมชาติอังกฤษชื่อ England International เราจะเรียกว่าสิงโต
โอเค สิงโตโอเค yeah
ก็คือเพราะว่าเป็นสิงโตแต่ว่าโปรตุเกสโปรตุเกสเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าทีมฝอยทอง
อ้าวเหรอ
ก็คือเนี่ยขนมเนี่ย
จริงอ่ะ
ใช่
อ้าวแปลกดิ
ก็เลยเป็นยู พอยูพูดแล้วก็เลยเอ้ามันมีขนมเดียวกันเนี่ยที่นู่นจริงๆ
ใช่ใช่
อืม
ใช่
ฝอยทอง
เนี่ยชอบกินนะ
อ่า
อร่อยดีใช่แต่เอ่อไข่แดงเนาะแค่นั้นอืม
ใช่ แล้วหลังจากที่อยู่ไทยมาสักพักแล้วเห็นบอกกลับไปอยู่อังกฤษเป็นสิบปีเลยทำไมถึงคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาละฉันจะต้องกลับประเทศของฉันละ
ใช่เพราะว่าเอ่มตอนนั้นมีเพื่อนผู้หญิงฝรั่งผู้หญิงหลายคนเอ่มทุกคนแบบ
ครับ
กลับบ้านกลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน
อ๋อกลับมาละเพื่อนไม่เหลือละ
ใช่เหมือนแบบเป็นเทรนด์ like everyone ในสุดท้ายกลับประเทศของเขาก็เลยเรารู้ว่าชีวิตของของเราจะเป็นยังไงจริงๆแล้วเรามีชีวิตที่ดีมากที่นี่แต่เราตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราใช้ชีวิตทั้งหมดที่นี่ได้เพราะว่าเราเป็น
สุดท้ายกลับ ครับผม อืมยัง
ยังเป็นคนภายนอกแม่แล้วก็ครอบครัวอยู่ที่อังกฤษใช
อยู่ที่นู่น ครับผ่มครับผม
จะลองไปใช้ชีวิตที่อังกฤษไปดูว่ามันเป็นยังไงกลับเมืองไทยได้แล้วก็กลับไปอยู่ที่อังกฤษแล้วก็เอิ่มทำงานใช่ไหมเอิ่มแล้วก็คิดว่าอืมที่นี่ก็โอเคแต่คิดถึงไทยก็เลยจองตัวกลับไปอังกฤษแต่พอปุ๊บเจอแฟนที่อังกฤษก็เลยไม่กลับไทย
อืม ยาว อืม อ่าคือกลับไปอยู่อังกฤษมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเออได้เรียนรู้อะไรเอ้ยไปอยู่บ้านดูสักพัก
ใช่ เป็นยังไงอืม
ตอนแรกจะกลับมาอยู่ไทยแล้วคิดถึงไทย
อืม
จะจองตั๋วแต่พอดีเจอแฟนพอดีก็เลยอยู่ต่อ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
the rest เป็น history
อืมมันก็เลยอยู่นานไปเลย
ใช่แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดธุรกิจแต่เปิดอ่าเอิ่มเปิดธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ทำช่วยเรามีเอิ่มอิสรภาพที่จะทำ
อืม ครับ ทำอะไรก็ได้
like ชีชีวิตแบบ
ว่างขึ้น
แย่ใช่ค่ะแต่ยังมีโอกาสยังทำงานเกี่ยวกับเอ่อเมืองไทยด้วยเป็นเป็นฟรีแลนซ์
ครับผม อ่า
ใช่เหมือนเป็นนักแปลเป็นเอิ่มที่ปรึกษาแล้วก็เคยมาทำหนังที่เมืองไทย
อ้าว อ๋อใช่ใช่ผมเห็นรูปอยู่ที่ใส่ชุดเป็นทหารปะ
ใช่โอ้สนุกดีใช่
ไอ้ The Cave ไอ้สิบสามเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออผมดูแล้ว
ใช่ ตอนนั้นเป็น like เป็น producer เป็น assistant producer
ว้าว
แล้วก็ตอนนี้ เอ่อมีงานทำที่ลอนดอนกับสถานทูตไทยเป็น
so cool
เอ็ม ซี ที่งานของเขาอืมที่อีเวนต์
ว้าว ทำหลายอย่างมากเลยอะ
ก็เลยยังใช้ภาษาไทยได้
ทำหลายอย่างมากๆแล้วตอนนี้แบบมีธุรกิจอะไรด้วยใช่ไหมครับที่บอก
ใช่ค่ะใช่ มีธุรกิจใช่เป็นธุรกิจออนไลน์ค่ะผู้ช่วยส่วนตัวสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นักธุรกิจทนายอะไรอันเนี้ยค่ะ
ครับผม ว้าว
ถ้าเขาไม่อยากเอิ่มมีแบบพนักงานแจ้งเขาทั้งเดือน
ครับ
แค่อยากได้เอิ่ม like ห้าห้าชั่วโมงทำเอกสารให้เรา
อืม
like เอิ่มเปิด ดี เอ็ม
อืมทำให้เลย
ทำอะไรก็ได้ like yeah
ว้าว
task ส่วนตัวใช่
โหสุดยอดเลย
แต่ใช่แล้วก็มีทีมยี่สิบคนผู้หญิงยี่สิบคนใช่ก็เลยเราเป็นผู้จัดการ
อืมแสดงว่าก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะยี่สิบคน
ก็เป็นจริงๆแล้วเป็น small business แต่มีความสำเร็จเป็น profitable ตั้งแต่แรกค่ะ
อื ม
ใช่
โหสุดยอดเลย
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือมาไทยก็คือมาเที่ยวใช่ไหม
มาเที่ยวแล้วก็มีประชุมบ้างค่ะ
อ่ามีมีงานบ้างนิดหน่อย
ใช่ใช่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับที่ครั้งนี้ได้กลับมาเที่ยวไทยหลังจากหลายปีใช่ไหม
จริงๆแล้วในสามปีที่ผ่านมามาทุกปี
เอ้าเหรอ
หลังจากโควิด
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ค่ะพยายามเอ่อมาที่นี่ทุกปี
อืม อืม
ปีละครั้ง แต่ในอนาคตหวังว่าจะได้มีโอกาสทำงานที่นี่มากขึ้น
อืมได้มีเวลาอยู่มากขึ้น
ในเมืองไทยใช่
อืมแสดงว่าคิดถึงมากเลยนะ
ใช่ชอบอังกฤษฤดูร้อน summer อังกฤษแบบดีมาก like เพราะว่าอากาศประมาณยี่สิบองศา
โอ้ยดีเลย
พอดีเลยแล้วก็สว่างถึงสี่ทุ่มครึ่งเนาะ
ชิลๆอืม
ก็นั่งข้างนอกสวนบ้านใช่ไหมมีบาร์บีคิวเอ่มทุกคนอารมณ์ดีแต่ว่าอังกฤษมีฤดูหนาวหกเดือน
ได้หมด อู้ ครับ หกเดือนตอนนี้หนาว
หนาวมาใช่ค่ะประมาณสี่องศาหรือลบก็ได้
แล้วมันจะกลางคืนเยอะกว่ากลางวันถูกไหม
ใช่ค่ะมันมืดตอนประมาณไปสี่สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นจะมืดแล้วแล้วก็ไม่สว่างถึง
Oh my god โห
like เจ็ดโมงครึ่ง
อื
but ช่วง
ม
April จะเปลี่ยนเพราะว่านาฬิกาจะเปลี่ยนช่วง Easter
โอ้ถ้าบดไปคงงงมาก
ใช่ค่ะใช่
confused
ก็เลยมาเมืองไทยก็มีความสุขเปิดหน้าต่างแล้วก็มีแดดชอบนั่งข้างนอกจิบกาแฟฟังเอ่อนกอืม
แต่ตอน แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงใกล้จะ summer แล้วใกล้จะสงกรานต์ใกล้จะ
โอ
April ร้อ้นมากตอนนี้
ใช่ใช่นั่นก็อาจจะร้อนเกินไปอังกฤษหนาวเกินไปถ้าผสมกันจะสมบูรณ์เลย
ร้อน ครับ อืม
อืม
อันนี้ผมอยากถามเรื่องลูกเกดก็แบบอยู่ในวงการเรื่องภาษาเรื่องอะไรมาได้เจอคนไทยได้เจอฝรั่งมากมายใช้ภาษาไทยใช้ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอยากรู้ว่าคิดยังไงเกี่ยวกับภาษาอังกฤษของคนไทยบ้างครับ
คิดว่าดีค่ะเรามีเพื่อนหลายคนที่พูดภาษาอังกฤษได้สุดยอดเก่งมากนะ
อืม ครับ อืม
จริงๆสำหรับลูกเกดตอนเรียนภาษาที่โรงเรียน
ครับ
เราไม่เก่งภาษาเลยเขาให้ไปเรียนเอิ่มภาษาสเปนใช่ไหม
อือหือ
ตอนนั้นเราเป็นเป็นวิชาที่แย่ที่สุดสำหรับเราเพราะว่าเราไม่เรียนทำไมไม่มีไม่ไม่มีสนความสนใจคิดว่าถ้าเราจะจะเรียนภาษาต้องมีความสนใจในวัฒนธรรมของเขาหรือต้องต้องมีเป้าหมายต้องมีเหตุผลที่จะเรียน
ไม่ได้ใช้ อืม ครับ อืม
เอ่อสำหรับลูกเกดเรารักเมืองไทยก็เลยตั้งใจเรียน
ภาษาไทย
Yeah, but I mean ไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้ต้องพูดสองภาษา
อืมใช่ครับ
ก็ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่เป้าหมายในชีวิตใช่ไหม
ครับผมใช
แล้วแต่สำคัญเท่าไรอาจจะสำหรับคนอื่นเขาอาจจะทำอย่างอื่นอาจจะอันนั้นอาจจะสำคัญกว่าสำหรับเขา
่ อืม อืมครับผม
อืม
อ่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คิดว่าภาษาอังกฤษของไทยก็ดีใช่ไหมครับคนเก่งมากขึ้นคนพูดอังกฤษได้มากขึ้นใช่ไหม
ดีค่ะ yeah ใช่
อืม
แล้วก็อยู่ที่นี่ฝรั่งหลายคนอยู่ที่นี่ไม่ไม่เรียนภาษาไทยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เขาเอิ่มสื่อสารได้กับคนไทย
อืม
อืมแต่คนไทยคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายเขาไม่เขากลัวพูดผิดใช่ไหม
ครับผม ใช่ผมก็เป็น <chuckles>
ใช่แต่ไม่เป็นแล้วเนาะ
before ใช่
ใช่แต่ก็จะแนะนำเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราเรียนภาษาไทยเราน่าสงสารคนไทยเราอาจจะพูดผิดมาก
It's okay
แต่เป็นถ้าเราไม่พยายามพูดเราจะไม่เรียนเรียนไม่ได้ไม่รู้ก็เลยคิดว่า
ไม่ได้รู้เนาะ
ลอง
กล้าพูดเลย
ใช่ใช่เลยคุณจะไม่ไม่เรียนคุณจะเรียนยากกว่า
อืมใช่ๆ
เนาะ ต้องต้องกล้าหน่อยๆแล้วก็อาจจะรู้ว่ามันไม่ได้แย่เท่าที่คิด
อืม เพราะว่าผมว่า
อืม
สมมุติว่าฝรั่งหรือชาวต่างชาติมาพูดไทยแล้วพูดผิด เราก็คิดว่ามันน่ารักมากนะ มันแบบ
เราก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่ไหมสำหรับคนไทยแบบ เฮ้ย น่ารัก แต่ว่าคนไทยอาจจะกลัวว่า เฮ้ย ถ้าเราเป็นคนไทยแล้วเราไปพูดอังกฤษ แล้วพอฝรั่งฟังแล้วบางทีเขาแบบ เขาอาจจะกลัวว่าฝรั่งแบบฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเขาจะ อะไรเนี่ย พูดอะไร you know มันไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ไม่นะใช่คิดว่าคนส่วนใหญ่จะพยายามเข้าใจนะคะ
อืม
ลองดูกันสิลองดูแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเกรซตอนเรียนภาษาไทย
ครับ
เอ่อเราพยายามเป็นเหมือนนกแก้วเนาะเป็น parrot ต้องฟังเสียงเพราะว่าภาษาไทยมีเสียงที่ไม่มีในภาษาอังกฤษเลยเออเอออูอู
อืม ใช่ อเยอะมาก
ต้องแบบไม่อายที่จะแบบลืมภาษาของคุณแล้วก็แบบพวก
<chuckles>
it's like a new language ใช่ไหม
Yes right
ก็เลยแบบ like immerse yourself
อืม
อืม
แล้วตอนนี้อยู่ที่อังกฤษผมเห็นคุณเริ่มทำคอนเทนต์ เริ่มทำใน TikTok ในไอจีส่วนตัวมากขึ้นแล้ว เล่าเรื่องนั้นให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมอยู่ๆเริ่มกลับมาทำคอนเทนต์
ใช่ ไม่รู้ว่าเราจะเล่น TikTok ตอนอายุสามสิบแปดนะ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยเปิด
<chuckles>
TikTok ตั้งแต่เอิ่มเดือนสิงหาปีที่แล้ว
ครับ ครับ
เอิ่มเพราะว่าตอนนี้เอิ่มธุรกิจของ Grace เอิ่มมัน
อือฮึ
like um, support ตัวเอง like มันมัน it can like run itself in some way
อา เราไม่ต้องไปโฟกัสมากแล้วครับ
ใช่ Grace ไม่ต้องใช้เวลามากกับธุรกิจก็เลยมีเวลาว่างมากขึ้นแต่ไม่มากเพราะว่ามีลูกสองคน
อา ต้องดูแลลูกด้วย
<laughs> ก็เลยอยากทำสิ่งที่แบบเป็น passion ของเรา
อา
และ passion ของเราคือภาษาไทยอย่างแน่นอนไม่มีอะไรที่น่าสนใจกว่าสำหรับเรา
ครับผม อืม
ก็เลยนึกว่าการทำคอนเทนต์เป็นสิ่งที่เราทำที่บ้านได้เนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็ทำฟรี
ฟรี
แล้วก็สนุกแล้วก็ได้ฝึกภาษาแล้วก็ตอนนี้เรียนภาษาไทยอีกใน iTalki มีอาจารย์ที่เชียงใหม่
อืม เพิ่มอีกอา อา ส เรียนเพิ่มด้วย
ใช่เรียนออนไลน์
ครับ
เพราะว่าอยากพัฒนา
แต่ว่าไอ้ในวิดีโอของยูก็พูดภาษาไทยตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็มี audience ส่วนมากที่ไทย
เป็นคนไทยนะ สุดยอดเลย
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ผมว่าดีนะ มันก็เข้าถึงไง เพราะเราพูดไทยใช่ไหม คนไทยก็มาดู
อืม
แล้วก็ผมว่าเขาชอบวิดีโอ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่แบบยูทำอะ มันก็เราไม่เคยรู้ไง เหมือนพวกร้านทำเล็บอย่างเงี้ย
อืม
แบบยูไปที่บ้านเขา
อืม
ไม่ใช่เป็นช็อปทั่วไป
ใช่
มันไม่เหมือนกัน ราคาก็ต่างกันด้วย ในไทยก็อาจจะถูกกว่า yeah live
อืมที่นี่ถูกกว่าอาจจะถูกกว่าใช่ค่าครองชีพที่นู่นแพงกว่าแต่มัน
yeah
relative เนาะ
อืม เข้าใจได้ครับ
อืมจริงๆแล้วถ้า Grace ทำคอนเทนต์แบบนี้เป็นภาษาอังกฤษคนอังกฤษอาจจะไม่ได้ สนใจมากเนาะแต่ถ้าเป็นการเอิ่มเปรียบเทียบเอิ่มวิธีการใช้ชีวิตที่นู่นที่นี่เป็นไง
No, yeah, you're right. อืม ครับ อืม
อืม
คนไทยชอบนะ เพราะว่า
อ๋อดีนะ
มันมันเขาได้ benefit ด้วยแบบได้รู้ว่า อ๋อ ที่อังกฤษมันเป็นอย่างนี้ ราคาเป็นอย่างนี้ การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขาชอบแน่นอน ถ้าเกิดว่า audience ของโบ๊ทเนี่ยเขาอยากไปติดตามลูกเกดเขาต้องติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ใช่มี TikTok which is lookgate uh, look dot gate so it's L U K dot
อืม อืม ครับ
G A T E
อื ม
um แล้วก็มี Instagram which is lookgate eighty-six and um, มี
ครับ
YouTube ด้วย
อืม ได้เลย เดี๋ยวแท็กให้
ใช่ทั้งหมดใช่ค่ะ
อ่าก็คือใครอยากไป follow เนี่ยก็ไป follow ได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ แล้วก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างไปคลิกติดตามได้นะครับผม เพราะว่าพูดไทยเก่งมากจริงๆนะ เหมือนคุยกับคนไทยเลย
อ๋อขอบคุณมากนะคะแต่ชอบทำคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ต่อเอิ่มคนที่ดูเนาะ
สบายมากเลย ครับ ใช
ก็เลยส่อนภาษาบ้างแล้วก็อธิบายวัฒนธรรม
อืม ครับ
ยุโรปบ้างแล้วก็ถามคนเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยด้วยอืม
อืม อ่าเพราะว่าคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็แบบ โอเค เราพูดไทยกันอาจจะไม่เรียนอังกฤษมาก แต่ว่าคือเขาก็ได้รู้เรื่องราวชีวิต แล้วก็เหมือนนำไปปรับใช้นำไปเป็นแรงบันดาลใจได้ขนาดเขาเป็นคนอังกฤษเขาก็ยังพูดไทยได้
อืม อืม
คุณเป็นคนไทยคุณก็พูดอังกฤษได้เหมือนกัน แค่ต้องพยายามฝึกฝนต่อไปนะครับ
อืมแต่ต้องใช้เวลานะนี่เจ็ดเอ่อสิบเจ็ดปีที่เรียนภาษาไทยสิบเจ็ดปีตอนแรกไม่ได้แข็งแรง
ใช่นิดนึง ครับผมอืม ครับผม
อืม
อ่ามันต้องใช้เวลานิดนึงแหละ มันคงไม่ได้แบบปุ๊บแล้วเป็นเลย
ใช่
มันก็ไม่ใช่
ต้องต้องหาเวลาที่จะเรียนแล้วก็ดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลง
อืม
คุยดีใจเพราะว่าคนไทยแบบน่ารักเขาชอบคุยบนถนนไปนวด
ใช่เขาเป็นเป็นมิตรเนาะ
คุยเป็นมิตรอืม
อืม เพราะว่าเนี่ยเหมือนผมผมก็เจ็ดแปดปีเหมือนกัน กว่าจะพูดอังกฤษได้พอรู้เรื่องใช่
อ๋อ อ๋อค่ะ
ตอนฝึกเองอะไรเงี้ยครับ
อื
ก็เห็นไหมครับ
ม
มันก็ใช้เกินห้าปีนะ ถ้าจะเก่งอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ว่ามันก็อยู่ที่คนแหละ ถ้าคุณมีเพื่อนฝรั่งเยอะคุณก็สามารถได้ใช้มากขึ้น โห วันนี้ก็ได้คุยกันดีใจมากๆนะครับ ที่ได้เจอกันตัวจริง เพราะไม่เคยเจอกันเลย คุยแต่ในออนไลน์นะครับ แล้วก็ชื่นชมนะครับ พูดภาษาไทยเก่งมาก แล้วก็ hopefully ในอนาคตขอให้ได้กลับมาอยู่ที่ไทยนะ หรือว่าทำงานที่ไทยมากขึ้นนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดตามลูกเกดนะครับ ไอ จี YouTube TikTok มีทุกช่องทางนะครับ กดคลิกได้ด้านล่างเลย แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ ขอบคุณมากที่ support กัน ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่มาคุยกัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หวังว่าเราจะได้ถ่ายคลิปกันอีกนะ ปีหน้าถ้ากลับมาเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ
แน่นอนชัวร์ ทุกครั้งอืม
โอเค แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ ครับผมถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ กับโบ๊ทและคริสนะครับผมมาเจอกันได้ที่ English Grammar อย่าไปย่านะครับผมใครสนใจ inbox มาได้เลย การเรียนก็เรียนง่ายๆนะครับผมแค่มี Facebook ก็สามารถเรียนได้ผ่าน Facebook กลุ่มนะครับผมถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้จัดไปราคาลดพิเศษเลยครับ inbox มาได้เลยครับ